ในมุมหนึ่งของถนนเก่า และพื้นซีเมนต์ที่เต็มไปด้วยรอยแตก มีหมาจรตัวหนึ่ง นอนพยายามลากตัวเองไปข้างหน้าอย่างเชื่องช้า ขาหลังที่ไร้เรี่ยวแรงทำให้มันแทบขยับไม่ได้ มันผอมแห้งและดูอ่อนล้าเหมือนผ่านความลำบากมานาน จนกระทั่งมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินผ่านมา และสายตาของเธอก็สะดุดเข้ากับภาพที่น่าสงสารตรงหน้า เธอหยุดยืนมองอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะก้าวเข้าไปอย่างระมัดระวัง เธอเลือกใช้ผ้าผืนหนึ่ง ค่อยๆห่อร่างเล็กๆ ของมันไว้ เพื่อให้ความอบอุ่น และให้มันรู้สึกปลอดภัย จากนั้นเธออุ้มมันขึ้นมากอดแน่นอก เหมือนจะบอกว่าเธอจะไม่ปล่อยมันต้องทนเจ็บอยู่ตรงนั้นอีกต่อไป เธอพามันกลับบ้านอย่างเร่งรีบ เมื่อถึงบ้าน เธอค่อยๆ วางมันลง และเริ่มล้างร่างกายให้มันอย่างเบามือ น้ำอุ่นไหลผ่านขนที่สกปรก หมาจรตัวน้อยนอนนิ่ง เหมือนรู้ว่าครั้งนี้มันเจอคนที่ตั้งใจช่วยจริงๆ หลังจากอาบน้ำเสร็จ เธอเช็ดตัวให้มันแห้ง และจัดที่นอนนุ่มๆ ให้มันนอนพัก เป็นครั้งแรกที่มันได้เอนกายอย่างสบาย โดยไม่ต้องกังวลอะไร เธอเตรียมข้าวให้มันกินชามหนึ่ง และคอยลูบหัวมันเบาๆ เพื่อให้มันรู้ว่านี่คือที่ปลอดภัย มันก้มหน้ากินด้วยความหิว และความไว้วางใจที่ค่อยๆ เกิดขึ้นในดวงตาของมัน จากหมาจรพิการที่เคยต้องคลานไปตามพื้นอย่างโดดเดี่ยว วันนี้มันได้พบความเมตตาที่เปลี่ยนทั้งชีวิต ด้วยน้ำใจของผู้หญิงใจดีคนหนึ่ง ที่ไม่เพียงมอบอาหารและที่พัก แต่ยังมอบโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ให้มันอีกครั้ง